สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขท่านผู้ชมเนาะวันนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมพร้อมกับบรรยากาศ เหมือนฝนจะตกนะท่านผู้ชมเนาะที่บ้านขยองนะท่านผู้ชม แต่เรามาดูตัวเลขตรงไม้พายกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาขอ2ตัวตรงๆกับไม้พายนะท่านผู้ชมส่วนใครที่ชอบดู3ตัวก็เข้าไปดูทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะเพราะแอดมินก็ขอให้ไว้แล้วนะท่านผู้ชม สำหรับ3ตัวตรงๆเนาะแต่คลิปนี้ทางช่องคนส่องเลขเรามาขอ2ตัวตรงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเนาะ ว่าวันนี้เนาะไม้พายจะให้ตัวเลขตัวไหนกับเรานะท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปขอ2ตัวตรงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดู3ตัวตรงให้เข้าไปดูทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ สาธุแม่ผีเรือล่มทั้ง5ขอให้มองเห็นตัวเลข2ตัวตรงๆด้วยนะครับเลขท้าย2ตัวล่าง2ตัวตรงๆเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรกันบ้างเนาะสำหรับในวันนี้นะ ค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยๆดูกันไปนะท่านผู้ชม เห็นสะดุดตาตรงไหนบ้างท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นตัวเลขหรือเปล่าท่านผู้ชม ก็มาดูนะครับว่าตรงไม้พายจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะแอดมินก็จะพยายามถ่าย ให้ไปดูก่อนนะท่านผู้ชมเนาะดูเรื่อยๆก่อนเนาะเผื่อใครมองเห็นตัวเลขเนาะ เดี๋ยวก็จะถ่าย ค่อยๆถ่ายขึ้นไปนะท่านผู้ชมเนาะก็จับตาดูนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนเนาะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับงวดที่แล้วนะทางช่องคนส่องเลขเราให้ถูกที่เราไปขอหวยกับต้นพอกนะท่านผู้ชมเนาะ4554นะครับสำหรับงวดที่แล้วเนาะทางช่องคนส่องเลขเราก็ให้ถูกนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ สำหรับงวดที่แล้วตรงต้นพอกนะท่านผู้ชมเราให้ถูกไม่ทราบว่ามีใครถูกบ้างท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยเนาะ สำหรับตัวเลขที่เราให้ถูกไปในงวดที่แล้วนะครับทางช่องคนส่องเลขเนาะ ส่วนคลิปนี้เรามาขอ2ตัวล่างนะท่านผู้ชม ให้สำหรับท่านผู้ชมเนาะทางช่องคนส่องเลขนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขกันบ้างหรือยังท่านผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับทางช่องคนส่องเลขเนาะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือแอดไลน์มาคุยกันได้เนาะที่08ที่098นะท่านผู้ชมเนาะ449 0994498398นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ เบอร์ไลน์ของแอดมินเนาะ 0994498398นะท่านผู้ชมเนาะก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ เพราะแอดมินก็เป็น กันเองนะท่านผู้ชมเนาะกันเองแอดมินก็ติดดินนะท่านผู้ชม ก็เป็นคนเรียบง่ายนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เข้ามาแอดมาคุยกันได้นะท่านผู้ชมเนาะมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกความคิดเห็นกันได้นะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขกันบ้างหรือยังท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขเห็นกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขเห็นกันไหมท่านผู้ชม เห็นกันบ้างไหมท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ เห็นกันบ้างไหมท่านผู้ชม เห็นกันบ้างไหมท่านผู้ชม แอดมินสะดุดตาอยู่ที่เดียวนะท่านผู้ชมคือตรงนี้เนาะ เนี่ย แต่ตรงอื่นแอดมินไม่ได้สะดุดสายตานะท่านผู้ชม เห็นอยู่ตรงนี้แหละที่ว่าสะดุดตาเนาะ ตัวเลขขึ้นมานะท่านผู้ชมที่แอดมินสะดุดตาเนาะก็จะเป็นเลข6เลข0นะท่านผู้ชมเนาะ เลข6เลข0เลข7นะท่านผู้ชมที่แอดมินมองเห็นเนาะ มี6มี7มี0มีใครสะดุดตาเหมือนแอดมินบ้างไหมท่านผู้ชม แอดมินจะมองเห็นเป็นเลข6เนาะ เลข6เลข7เลข1เลข5นะท่านผู้ชมนะเห็น4ตัวเนาะ จับตัวเลขไขว้กันเอานะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะเป็น5115 6116หรือจะเป็น6776นะท่านผู้ชม6116นะท่านผู้ชมเนาะ6776นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น7117ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจะอ่านให้3ตัวนะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินมองเห็นตัวเลขอยู่3ตัวนะท่านผู้ชม เห็นมี6มี7มี1นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะตีตัวเลขว่า6776นะท่านผู้ชม ก็จะเป็น6116นะท่านผู้ชมเนาะ หรือจะเป็น7117ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ